สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สมบัติทัวร์
สมบัติทัวร์ตรงวิภาวดี
วันนี้เราจะไปเชียงใหม่ด้วยรถ ทัวร์คันนี้ รถคันนี้เป็นรถ ทัวร์ VIP นะครับ ก็จะนั่งกันแบบสบายๆ เดี๋ยวเรากำลังจะโหลดกระเป๋า ขึ้นรถนะครับ อันนี้เป็นไฟสำหรับอ่านหนังสือ จะมีตัวชาร์จ USB
จะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ 9 ชั่วโมงเศษ การเดินทางในเที่ยวนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่จุด พักรถและ
ทัวร์ต้นกำแพงที่กำแพงเพชร
แวะกินข้าวนะครับ
ไปกินข้าวตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน51
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
เลือกทานได้ว่าจะกินอันนี้หรือข้างนอกมันไม่เหมือนกัน
และนี่เป็นอาหารมื้อดึกของเรา อันนี้เป็นข้าวต้ม อันนี้เป็น ราดข้าวแกง ตอนนี้เรากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รีบกินรีบไปนอน ขณะนี้เวลา 01:00 น. อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่แล้ว
อาเขต
อากาศเย็นมาก
ตื่นมา เขาเรียกอะไรนะไอน้ำเกาะตรงกระจกรถเต็มเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอรถเช่านะครับ ประมาณ 7 โมง อุณหภูมิเช้านี้ที่บขส.อะไรนะบขส.อาเขต
อาเขต
อยู่ที่ 16 องศา เย็นเย็นฉ่ำ นี่ครับรถเช่าของเรา Honda City ตอนนี้เราอยู่กันในรถเช่า
เดี๋ยวเราเช่าเป็นซิตี้ของบูมคาเรนเชียงใหม่
Honda City
แต่ตอนนี้ตั้งหมุดไป ดอยอินทนนท์เลยเพราะว่าเราจะไม่เที่ยวในเมืองเพราะเราเคยเที่ยวกันแล้ว
ไป Let's go.
Go go go
ตอนนี้เราอยู่บริเวณจุดตรวจจุดที่1นะครับ ทางเข้าดอยอินทนนท์ เรามาซื้อตั๋ว เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกวชิรธาร คือ หนาวมาก บริเวณรอบๆเนี่ยมีแต่ละอองน้ำ ที่มีแต่น้ำตกด้านบน เย็นมาก เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสมันคือ มันฟินมาก แต่มันก็หนาวมาก เป็นไงบ้างบรรยากาศที่น้ำตกวชิรธาร
ตอนนี้ก็เปียกอยู่ แล้วก็เย็นแต่มีแดดแล้ว ตอนนี้เริ่มอุ่นๆขึ้นบ้าง คนเริ่มมาเยอะขึ้นจากตอนแรกที่เรามาก็คือมีแค่เราสองคน ตอนนี้คนเยอะมาก ดูบรรยากาศ น้ำเยอะตลอดทั้งปีหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่น้ำแรงมาก และลมก็แรงมากเช่นกัน หน้าตอนนี้คือแบบว่ามีแต่ไอน้ำ เปียกปอนไปหมด จุดหมายต่อไปยังไม่รู้ว่าไปที่ไหนแต่เดี๋ยวขับรถไปเที่ยวกันเรื่อยๆ2 คืน 3 วันเราอยู่กันที่นี่
ดอยอินทนนท์
อะไร
ไปครับ เรามาต่อกันที่น้ำตก
สิริธาร
ศิริธาร ตอนนี้ต้องลงไปอีก100 เมตรนะครับ ตอนนี้เราเดินลงมา100 เมตร ก็ ถึงบริเวณน้ำตกแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงน้ำตกสู้ๆซ่าๆอยู่ นี่ครับ น้ำตก และนี่เป็นน้ำตกที่3ที่เราเดินทางมาถึงนะครับ น้ำตก สิริภูมิ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามันสวยงามขนาดไหนที่เป็นทางเดินเข้าไปน้ำตกนะครับ น้ำตกสิริภูมิ เราเดินทางมาถึงแล้ว
เหนื่อยมาก ถึงแล้ว
และนี่ก็เป็นน้ำตกที่ที่3ที่เรามา เยี่ยมชมนะครับ น้ำตกศิริภูมิ น้ำเย็นมากที่นี่ อากาศดีครับ สดชื่น มาแวะกันที่พระธาตุ
พระธาตุพระมหาธาตุนะพระเมธานีดล แล้วก็นภพลภูมิสิริ
แต่เราต้องเดินเท้าขึ้นไปนะ ที่จริงอะมันมีรถบริการรถฟรี แต่ตอนนี้ไม่เจอรถเลยสักคันหนึ่ง เราต้องเดินเท้าขึ้นไป สักระยะหนึ่ง อันนี้เป็นทางขึ้น พระมหาธาตุนะครับ และมีบันไดเลื่อน เราเลือกที่จะไปบันไดเลื่อนครับ
อากาศเย็นมาก ถ้าไม่ใส่เสื้อกันหนาวนี่คือเย็นเย็นเลย และตอนนี้ก็กำลังไปที่บ้านพัก บ้านระเบียงหนาป่าบงเปียง เป็นถนนที่เขาเพิ่งจะทำใหม่ที่เขา บอกต่อกันมา จากสภาพถนนปีที่แล้วที่ยังไม่ใช่แบบนี้ ดูคนขับรถ คนขับรถกำลังใช้สมาธิในการดูถนนเพราะว่าทางโค้งเยอะมาก
นี่ครับ ทางเข้าบ้านป่าบงเปียง เดี๋ยวเราเดินทางต่ออีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงบ้านป่าบงเปียงแล้ว น่าจะไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่ เดินทางต่อครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านป่าบงเปียงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขนสัมภาระเข้าบ้านแล้วจะพาชมบ้านกัน วันนี้นี่มี
แผนกต้อนรับ
แผนกต้อนรับมาด้วยนะ
เขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว
สวัสดี ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร นี่ครับบ้านระเบียงนาที่เราจะเข้าพักวันนี้นะครับ เราจะพากันดูรอบๆกัน วิว 360 องศา ตัวบ้านจะเป็น2ห้องนอนนะครับ Open Air จะมีห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำ ไม่มีไฟนะครับ จะใช้ แสงอาทิตย์ ห้องน้ำมี2ห้องนะครับ นี่เป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน จะมีระเบียง ชมวิว 360 องศาได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น โซนของห้องนอนนะครับ เดี๋ยวพาไปชม นี่ครับห้องนอน มีมุ้งด้วย บริเวณนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับ ชมวิวนะครับ จะมีเตาปิ้งย่าง มีเสื่อ อันนี้เป็นวิวหน้าบ้านนะครับ มองเห็นได้โดยรอบเลย ถ้ามาช่วงตุลาถึงพฤศจิกาเนี่ย ต้นข้าวยังเขียวอยู่ ตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวหมดแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารของเราแล้วครับ อาหารมื้อเย็นของเรา
มื้อเย็นตอน6 โมงเย็น
นี่ครับ อาหารที่เขาเสิร์ฟมาให้วันนี้ มีไข่เจียว ผัดผัก กากหมู แล้วก็น้ำพริก อันนี้เป็น
แคบหมู
ฮะ
แคบหมู
แคบหมู แคบหมู แล้วก็ปลาทูนะครับ
ผักต้ม
ได้
ข้าวสวยอยู่นี่ นี่ ร้อนๆ
น่ากินทุกอย่างเลย นี่กินกัน2คนนะ
กินข้าวตอนบรรยากาศแบบแสงทไวไลท์แล้ว
นี่ให้ดูบรรยากาศ